วันนี้เราจะมาใช้เทคนิคของเส้น Paint Effect ระบายลงไปบนตัวโมเดลเพื่อสร้างเป็นเอฟเฟกที่ดูมีรายละเอียด detail เหมือนแบบนี้นะสืบเนื่องจากผมเนี่ยเห็นงานของ artist ท่านหนึ่งใน Instagram นะครับเขาก็มีการใช้งานพวกเส้นสายของ Paint Effect เนี่ยเอามาตกแต่งกับตัวงานปั้นของเขา เราได้มีการนำโมเดลที่เป็น High Res เข้ามาใน Maya แล้วใช้คำสั่ง Mesh Reduce นะครับไป สอง รอบนะครับโมเดลในตอนแรกที่นำเข้ามาจะมีเส้นเยอะมากๆเลย เพราะเป็นโมเดลที่เราเอาเข้ามาจาก Sculptris นะครับ หลังจากที่เรามีโมเดลที่หน้าตาเป็นแบบนี้แล้ว เราจะเริ่มใช้งานคำสั่งของ Paint Effect เลยนะครับ เราจะไปที่โหมด Modeling ไปที่ Generate จากนั้นเราจะสั่ง Make Paintable เพื่อทำให้โมเดลเนี่ย paint ได้นะครับ ในเคสที่โมเดลของเพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถจะ paint brush ที่เป็น Paint Effect ลงไปได้ อาจจะเกิดจากการที่โมเดลเราไม่มี ยู วี นะครับ เราอาจจะต้องใช้ ยู วี แบบ auto กางไปก่อน หนึ่ง ครั้ง ทุกอย่างพร้อมแล้วผมจะไปที่ Windows Content Browser นะครับ เราจะทำการไปหา brush ที่เราจะมาใช้เพื่อ paint เป็นเส้นสายต่างๆ ลงไปนะครับ ในนี้ก็จะเป็นที่ที่จะเก็บ Paint Effect brush ทุกประเภทมีผสมมากมายนะครับ ตัวที่ผมทดลองแล้วรู้สึกชอบนะครับ ก็จะเป็นพวกเถาวัลย์นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการหาก่อนว่าเถาวัลย์อยู่ไหนนะฮะ ฟันนะฮะ ในนี้เองก็จะมีเถาวัลย์อยู่หลายแบบนะครับ Swirl Lush นะครับ จะมี Tree Curvy Tree Twisty นะฮะ เรามาลองใช้ Tree Twisty เขียนลงไปนะฮะ มันจะได้เป็นลักษณะเป็นกลุ่มก้อนนะครับของ Paint Effect ที่มันจะถูกเขียนลงไปบนโมเดล เราสามารถที่จะกด undo เพื่อทำการทดลองดูได้ว่าเถาวัลย์แบบไหนที่ดูแล้วน่าจะเข้ากันกับงานของเรา Swirl Lush เนี่ยดูแล้วมีความ match นะครับ ผมก็จะลองใช้เป็นตัว Swirl Lush จากนั้นเราจะทำการดีไซน์นะฮะ การเขียนตัว Paint Effect ลงไปนะ ผมจะพยายามเขียนให้ Paint Effect เนี่ยมันไปวนตาม shape ไม้ที่มันงอกขึ้นมามันจะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการที่เราจะเขียนลงไปตรงไหนบ้างเนี่ย ถ้าเราดีไซน์ไว้ก่อนเนี่ย ก็จะค่อนข้างดีมากนะฮะ แบบนี้เกล็ดควรจะวิ่งไปทางไหน เวลาเราหยุดเขียนนะครับ เส้นของตัวเถาวัลย์ที่เราเขียนเนี่ย มันจะมีการ connect กัน แล้วก็ให้เป็นความสวยงามที่มากกว่าการเขียนแบบลงไปทีเดียวแบบมั่วๆเลยนะฮะ หางควรจะมี flow การวิ่งยังไงนะครับ จะค่อยๆเขียนลงไปช้าๆนะครับ โดย brush แต่ละอันถ้าเกิดมันเล็กหรือมันใหญ่ไป เราสามารถที่จะกด B นะครับ เพื่อทำการ scale brush ได้นะครับ เราสามารถจะเขียนเส้นลงไปได้อย่างอิสระนะฮะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่เราจะทำการ convert เนี่ยข้อมูลทุกอย่างจะถูก convert ไปเป็น polygon นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ render ในตอนสุดท้าย ก็มีเพื่อนๆ พี่น้องหลายคนนะถามว่าเครื่องคอมที่อาจารย์ใช้เนี่ยสเปคอะไรนะ จริงๆ สเปคไม่ได้สูงอะไรเลยครับ การ์ดจอเป็น เก้าแปดศูนย์ แรม สามสิบสอง กิก ก็ ซี พี ยู เนี่ยเป็น ไอ เซเว่น ที่ซื้อมานานมากๆแล้วครับ ดังนั้นแปลว่าเครื่องของหลาย ๆ ท่านที่ใหม่กว่าผมเนี่ยน่าจะทำงานได้ดีนะครับ นอกจากนั้นในการ render งานประมาณนี้ ผมจะต้องใช้ จี พี ยู เข้ามาช่วยแน่ครับ เพราะว่าถ้าใช้ ซี พี ยู นะครับ รับรองว่างานแบบนี้ render นานแน่นอน ทดสอบนะครับ โดยการซ่อน Polygon ไป กด Ctrl H เราจะเห็นเฉพาะตัวเส้น Paint Effect แล้วก็สำหรับการ render เนี่ย ผมจะต้องทำการ convert ข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ให้ไปเป็น Polygon Select Paint Effect ทั้งหมดใน Viewport จากนั้นเราจะไปที่ Modify นะครับ Convert Paint Effect to Polygon ครับ เข้าไปใน Option นะครับ Poly Limit คือจำนวน Polygon ตอนท้ายที่สุดนะครับ ผมแนะนำว่าเราจะต้องใช้จำนวน Polygon ให้เยอะนิดนึง เพื่อที่จะทำให้เส้น Paint Effect นั้นยังคงมี detail อยู่นะครับ ผมจะขอใช้อยู่ที่ แปดแสน Poly นะฮะ กด Convert จากนั้นรอสักครู่หนึ่ง เรียบร้อยครับ นี่คือเส้นโมเดลของเรานะครับ ตอนนี้มันจะยังคงมี Material ติดไปด้วยนะครับ ผมจะลองทำการใส่ Material นะครับ ให้กับเส้นที่ถูก Convert โดยจะใส่เป็น Standard Surface ลงไปก่อนนะครับ การใช้งาน ซี พี ยู Render ยังไงผลลัพธ์ก็จะต้องออกมาถูกต้องนะครับ แล้วก็ค่อนข้างละเอียด Render ได้ดีแน่นอน แต่ว่าจะใช้เวลานานนะครับ ดังนั้นผมจะขอเห็นผลลัพธ์คร่าวๆจากการใช้ ซี พี ยู Render แบบนี้ ผมจะขอปิดในเรื่องของ Specular ไปเพื่อทำให้การ Render นั้นเบาขึ้น แสงที่ส่องมานั้นก็ให้แสงสว่างได้ดีนะครับ รวมไปถึงตัว Skylight ที่ผมมีการใส่ลงไปก็ช่วยเป็นไฟเติมได้ดีนะครับ เราอยากที่จะ render มันแบบเร็วๆแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เราไปใช้งานการ render โดยการใช้ จี พี ยู นะครับ จี พี ยู จะเป็นการ render ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะ มันสามารถจัดการกับ scene โดยทั่วๆไปเนี่ย render เร็วกว่า ซี พี ยู หลายสิบเท่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้ จี พี ยู ในการ render งานนี้กันนะครับ อ่ามาแล้วฮะ งานละเอียดขนาดนี้นะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาดูมีความสวยงาม ดูมีความละเอียด ใช้เวลา render อยู่ที่ สิบเจ็ด วินาที อันนี้น่าจะเป็นเวลาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นหลายอย่างที่เราสามารถจะทำได้ให้งานนี้มีความน่าสนใจมากขึ้น ไม่ว่าจะทำให้ปลาเนี้ยมีการว่ายเป็นแอนิเมชันแล้วเอาตัว Paint Effect เนี่ยติดไปกับตัว Polygon ทำให้มันมีการเคลื่อนที่นะครับ มันคงจะน่าสนใจมากนะครับ นอกจากนั้นเราสามารถที่จะดีไซน์ช็อตทั้งช็อตนะครับ แล้วใช้เทคนิคการวาดเส้น Paint Effect เนี่ยลงไปเพื่อสร้างเป็นงานในอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้งาน Arnold Render พร้อมกับเทคนิคของ Paint Effect ตัวนี้เนี่ยสามารถจะ render งานเป็นภาพเคลื่อนไหวได้จริง ๆ อย่างแน่นอนนะครับ และทั้งหมดนี่นะครับคือสิ่งที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ผมอาจารย์พรจาก Right CG ขอขอบคุณท่านสำหรับการรับชม แล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมนะครับ Right CG เรามีกิจกรรมจัดการประกวดนะครับ Mystic Arena นะครับมาร่วมสนุกสร้างผลงานชิงรางวัล และคอร์สเรียนใหญ่ๆ จาก Right CG และทางบริษัท partner ของเรานะครับสำหรับในวันนี้ขอบคุณท่านสำหรับการรับชมนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ